ว่าสิ่งที่หม่อมฉันมณฑาทำ เพื่อให้พื้นแผ่นดินไทยของเรานั้นมีเจ้าพี่ปกครอง
มนทา
พระองค์ท่าน เข้ามาได้ยังไงกันเพคะ สถานที่แห่งนี้ เป็นตำหนักส่วนตัวของหม่อมฉัน
ตำหนักส่วนตัว เจ้าลืมไปหรือเปล่า ตำหนักส่วนตัวของเจ้าอยู่ในแผ่นดินพม่า ที่ข้ารามเมงรายปกครองอยู่ มนทรา เจ้าเป็นอะไรกันเจ้าต้องการสิ่งใด ใครนางสนม ใครนางกำนัน มาคอยดูแลปฏิบัติรับใช้เจ้า เจ้าก็กลับไล่พวกนางไปหมด มันเป็นเพราะสิ่งใดกันมนทรา
เป็นเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ประทานให้หม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ต้องการ หม่อมฉันอยากอยู่คนเดียวเพคะ
เจ้าก็รู้นี่ว่าข้าต้องการสิ่งใดมนทา เจ้าอยู่พม่ามาก็หลายเดือนแล้วนะ ข้าหลงรักเจ้าตั้งแต่แรกเห็น ข้าไม่เคยรักหญิงใดมาก่อน เมื่อไหร่เจ้าจะยอมใจอ่อนกับข้าสักทีละมนทา
พระองค์คงจะคิดว่า ผู้หญิงไทย ใจง่าย คิดจะทำอะไรกับหม่อมฉันก็ได้ แต่หม่อมฉันมนทาไม่ใช่คนแบบนั้นเพคะ สิ่งที่พระองค์หวัง พระองค์จะไม่ได้ดังที่ใจหวัง เพราะว่าหม่อมฉันมนทา จะไม่ยอมให้พวกต่างชาติต่างภาษา ได้ดังที่ใจหวังหรอกเพคะ หม่อมฉันคิดว่าเจ้าพี่นพเก้า กำลังมาช่วยหม่อมฉันแน่นอน
เจ้าคิดอย่างนั้นนะมนทา ข้าจะบอกให้เจ้าคิดใหม่
ปล่อยนะเพคะ
เจ้าฟังข้าไว้นะ ต่อให้ทหารไทยทั้งแผ่นดินบุกมาพม่า ก็จะไม่มีใครหน้าไหนช่วยเจ้าออกไปได้ หรือต่อให้เจ้ามีปีกบิน เจ้าก็ไม่มีทางหนีข้าราเมงรายพ้น มีแต่ความตายเท่านั้นแหละมนทาที่จะพากเจ้าไปจากข้าได้ เสร็จงานฉลองเมืองคืนนี้ ข้าจะมาหาเจ้ามนทา และคืนนี้ เจ้า จะต้องเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้น
สิ้นคำดำรัส รามเมืองรายก็เดินทางไป ถ้าเขาย้อนกลับมาเมื่อไร มนทาจะต้องเป็นพระมเหสีของเขา
คนชั่ว
ทำให้นางต้องคิด
เขา ชี้ ประเด็น เหมือนเป็น จุดดับ เป็นข้อ บังคับ ชี้ขาด เพราะเขา ก็มี อำนาจหรือ จะเลือกชาติทรงชัย ขอ อภิวัน คารวะ แม่เท้าสุรัง นารี แม่ เคยยอมสู้ เพื่อศักดิ์ศรี แม่สู้ แบบนี้เป้าหมาย จะขอเจริญตามรอย ไปตามทุกถอย รอยเท้า ให้ชื่อเสียง อยู่ยืนยาวเพื่อลูกหลานเรา ทั้งหลาย ไม่ยอมให้ใคร มาดูถูก สาย เลือดกูลูกหลานไทย แล้วคนอย่างมึงจะได้รู้ ว่าผู้หญิงไทยเยี่ยงกู ฆ่าได้แต่ยามไม่ได้ คนอย่างมึงราเมงราย จะไม่ได้แตะต้องตัวกู แม้แต่ปลายก้อย
นางตัดสินใจ
มณฑา มณฑา
เชือดคอจบชีวิตของตัวเอง
มณฑา
สร้างความตกใจกับราม
มณฑา มณฑา
ผู้นำ
ทำไมเจ้าทำแบบนี้
เมืองพม่า
มณฑา
นึกไม่ถึงว่า นางจะทำเช่นนี้
มณฑา เธอช่าง ใจร้าย จริงหล่น อกพี่สะท้อนหมดท่า ใจ เด็ดจริงแท้ แม่มนทา เจ้าทิ้ง ปัญหา หนีหา ย ทานอยู่ไหนกันหมดวะ
เกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
ราชครู เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นราชครู
มอบไปกับพระเอกน้องปาล์มครับขอบคุณนะครับ
สงสัย นางจะฆ่าตัวตายชิงหนีไปซะแล้วเว้ย
มังเจ้า
ขอเวลานิดหนึ่งครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้าน เจ้าของรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณนะครับ
เฮ้ย นางตายซะแล้ว เออ
น่าเสียดายจริงๆเลย
ใช่ ตัวได้เยอะกว่ากูอีกกูออกทั้งเรื่อง โอ้ ไม่ได้บ่นพูดให้ฟัง
องค์ท่าน
เกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
นางปฏิเสธรักกู แล้วนางก็เชือดคอตาย
แล้วนางตายเช่นนี้ แต่ยังเป็นองค์ประกันอยู่ เราจะบอกกับแผ่นดินไทยว่าอย่างไรล่ะผู้เจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิพระเจ้าค่ะ
ข้ามีวิธีของข้า ในเมื่อนางรักในศักดิ์ศรี ข้าก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ทหารเตรียมรับคำสั่ง
พระยาค่ะพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อเธอรักศักดิ์ศรี มาอวดดี ดึงดื้อ งั้นราชมัน จงเร่งมือผู้จะปล่อยข่าวให้ลือแพร่ลาย เมื่อนางแม่ป่า มาถูกปืน ก็ตัดหัว นางคืน กลับไป มึงเร่งตัดหัวหมดทาง และส่งกลับไปให้นพเก้าพี่ชายมัน และนับตั้งแต่นี้พม่า จะไม่มีทางเป็นมิตร กับประเทศไทยตลอดกาล
รับได้กล่าวพุทธเจ้า
รับเกล้าพระเจ้าค่ะพระองค์
พระราชครู